เสียผ้าก็จังว่าจังไหน
วันนี้ต้องกินน้ำตา พหนุ่มอุบลไม่มา
ผู้ใดล่ะ
เพียงเป็นสาน้องยังพี่ก่อน
แม่จ๋า
จ้า
เจ้าลองจินตลามันก็ออกสอนเพชรนะ
ลูกเคิง
ลูกเครื่องบ่
หอดตลาดไปลูก
ใกล้เราแม่
สาววาลิน
ไม่อย่างนั้นเอ้าเอ้าเอ้า
วันนี้ต้องกิน
เอ้า
จ้า
และ
เอ้า
น้ำตา
ไม่อย่างนั้นนะ
มาเปิดหมวก
โอ้ย มามามาพี่มาพี่มาพี่
พระ
แม่มึง
สิเว่าหยังกับข่อย
แม่มึงแม่
อ่ะ อ่ะ
แม่มึงแม่
เอาเลยใช่ก่อน
อ่ะ
เอาแม่
อ่ะ
เจ้าง่วงบ่แม่
ง่วงแมว จังไหนจังเป็นจังชี
อยู่มาพี่อยู่มาพี่
เออ โอ้ยมาเห็ดบาปกูแท้เนาะ
โอ้ย มีแม่กับแม่ตาบอด
จ้า
โตผู้ขานี่ก็เป็นร้อย
เออ
เฮ้อเกินปุยมุย
ฮะ
เอ้ยเนาะ
สวัสดี
สาววาเลน วันนี้ต้องกิน น้ำตา
เอาผู้ใดควักอย่างนั้นซ้ำ
พนมอุบ
บ่มี
ใส่ล่ะ
โอ้ยหามเอ้ยเขาเจ้าผู้ใดควักเขาเจ้าวี่ฮอน
โอ้ยเจ้าตัวข่อย
เออ อ่า
แม่จ๋า
อ่า
เจ้ามาคือหมูตกรถแท้
อ่า เอาแม่ขึ้นได้ละ โอ้ยไม่เห็นโอ้ย
เอาเดี๋ยว ว่ามันแขน
อย่าพาอย่าพา
โอ้ตายห่า
ลุกไป
ตายดอกเออ
เอาเฮ็ดไป
ขาหนึ่งเหยียบไว้ขาหนึ่งเหยียบไว้
เออ
เออ เอาขึ้น
โอ้ย
ชุบเป็นแต่ยากเนาะ
ลูกขึ้นแม่
ไม่กี่ไก่เดือนที่นั่น
แม่จ้า
เห็นว่ากูตาบอดกันแต่มันเห็นกูคักกูเนี่ย
เออ
แม่จ้า
จ้า
ก็อยากกินบักม่วง
ใส่บอกม่วง
นั่นนั่นนั่นเพิ่นย่างอยู่นั่นนะ
เอ้
โอ้ย
ยอย่าอยากกินถอกกูชีเดียดแม่ค่ะ
เอา
คือว่าจังสัน
สิไปซีเดียดเพิ่นเฮ็ดหยัง
เอ้ย น้ำว่าอาบ
เจ้าคือลูก
กูได้กิน บักม่วงเพิ่นว่าสันขายตั้งแต่มือสาวหน่อยเพชรบานแพงปุ่น
แม่นอยู่ดอกจนว่าสุกค่าถุง
มือแรกบักม่วงเหลืองงามงาม
จ้า
มือต่อมาแหลกกอดตอด หาปนกบ่ได้ขาย
มาแม่ที่พาไป
หาล้างมือกันจะเหยียบหอชีไปท่าจากเขา สาววาเลน
โอ้ย
วันนี้
มา
ขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่มาอยู่น้ำกันเพีย
พอด
เอาแม่
เออ
เจะเหยียบขี้ไก่โป
เฮ้ยผู้ใดมาเดี๋ยวนี้
เจะ นั่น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 นะ
ถ้าเกิดได้ไงมากกูก็บ่เคยเหยียบจีไก่โปจักเทีย
นั่นนั่นนะ
ใส่เบิ้ง เออใส่ล่ะ เอ้ย ว้าจีไก่โปอีหลีละ
อยู่พี่
เฮ้ยกูซิมแล้วว่าหัน
ขึ้นไปทั้งตลาดแล้ว
ฮอดไปฮอดตลาดไป
พอแล้วแม่ไปละ
มาพี่มาพี่ขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่เร็ว
โอ้ยขึ้นได้แล้วปะเนาะ
ขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่ว้าย ไปเอาเขาขึ้นมาเนี่ย
โอ้ยจะเป็นอีหยังเนาะ
โอ้ยหนอดตะแม่นสะดิ่งบักคัก
ไม่อยากก็กูคือเก่า
อีโจแปลขึ้นมา
กูคือวินแท้
พี่พี่แม่พี่
ฮะ
พี่พี่
จ้า
จูงแล้วมา
กูจะ
ไปล่ะ
ถูอยู่สองคนอยู่เฮียนถูกปิดจังใดเดี๋ยวนี้ ได้
โอ้ยนั่น โอ้
เอาเมฟ
ย
จังใด
ยางกับบ่เบิงหยัง
โอ้ยเกือบกูตกปอง
เกือบไทล่ะ
สมน้ำหนาบ่บัดเนี่ย
โอ้ยเกือบตกฟอง
แม่แม่พี่น้องเจ้ามาแม่
ใส่ล่ะ
ฮะ
ได้เงินบ่
บ่
โอ้เตยย่างเดียวพะนะ อีเตยบ่ได้มา
เตยย่างเดียวจังไหนมักเตยคือว่าเปิดเพลงเต้นอยู่เฮียนพุ่น
เอาตายแม่ โอ้ยกูเมื่อย
ศูนย์ สาวมาเล่นแล้ว
ว้าย
เฮ้ยป้าดคนคือหลายแท้
ก็โห
กูคิดว่า
คือลูก
บ่หลายจังไดงานฟรีไหม
มื้อนี้งานฟรีตี
ตาบอดแบบใดวะ
เอองานฟรีครับครับ
จ้าเออสมพอคนหลายล่ะคัน
แต่แต่งานฟรีปะเนี่ยยังกล้ามาด่าหมอลำให้เตยยกกูละเงิน
แม่ผัว
ดีบังเขาเล่นมาเล่นไหนฟรีไหม
จ้า
<laughs> ไปไปนั่งนั่งเต็งโอ้ยับนะว่ะยับกูว่าหามเลย
ฮอด
ผัวเรามาหับแล้ว
ไปนั่งเต็งด่าเจ้าของอยู่หัน <laughs> เจ้าเป็นจังไหนเกาะ
อย่าว่า ไฟตาบอด
โอ้ตานี่บอด
จ้า
ตานี่บอดตาหนาเอาไหมเนาะ
มาแม่เล่นไพ่
ฮะ
บอดบ่เห็นห่วง
โอ้บอดไม่เห็นหงตี
จ้า
บอด บอดเจ้าตาบอด
จ้า
เอาลูกเจ้าเป็นหยังนั่นน่ะ
เป็นรอยเหรอ
เอาเป็นหยังคือเป็นรอย
ผัวทีมเหรอ
โอ้ยหัวถิ่มซื้อๆก็เป็นรอย
เอาว่าเป็นรอยยังไงมาทีมมาแต่สั้นซีพุ่นน่ะ บ่ตายกับบุญละตัว
เหยียบ มาเบิงดิของหลายหลายดิมาเบิง
ฮอด ตลาดฮอดไปเลยดิ
งอดตัว
อุ้ยแม่
ฮะ
มีหอดเสื้อผ้า
ว้าย
ผ่าด้วยค่ะ
เสียผาเตละ
จ้า
เสื้อผ้าจ้าเสื้อผ้า
คือจิแม่นเสียผาไม่เนาะหอมกินเจ๊กไว้ห้วย เสียว่าเป็นตาอาบน้ำให้
เอา
เฮ
คือ้ลูก
ย
คิดว่าได้กิน
มาเบิงผีทางผีขอกระขายของคือกัน
มามา
เจ๊ขายยังแน่น่ะ
อุ้ยอุ้ยตาย
เบิ้งเอา
เบิ่งมันไอ้บอม
เออ
เปิดเบิ้งอีแหละ
บอมมึง
เอา โอ้ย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 ลากไปยังอย่าลาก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 
เฮ็ดจังไดจังสิเห็นน่ะ
โจกโจก
ฮะ
โจก
เอา
บอกคอย
เอา เอา
โจกถุงปุ๋ยอีงัว
เอาบอกคอยโจกเนาะ
โจกอยู่ในถุงปะน่ะ
โอ้ย
เออ
หาเบิ้งมีหยังอยู่นั่นโอ๊ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวคนเนาะ
โอ้ยโจกเข้าไป
จบเบิ้งเออ
โจกเลยเออ เบิ่งเบิ่ง
ไม่ยังละ
งู
ไว้
งู
ไว้งูงูตัวใหญ่เนอะไว้งูออก
ตายบ่ ตายบ่
อยู่ในถุงปุ๋ยน่ะ
งู งูอยู่ใส
ถุงปุ๋ย
ได้ทุกปุ๋ย
เอาอยู่ในถุงปุ๋ยนะก็เหยียบคักเหยียบเนี่ยเถอะ
โอ้ยอยู่ใส่ก็
งูไม่ได้อยู่พุ่นงูอยู่ในถุงปุ๋ย
สมพอกูเหยียบบ่ถือกันละ
เออ
บ้าจริง จังไหนจังสิมีงูอยู่เนี่ย
นั่น
ใส
น่ากลัว
เว้ยมันบ่มีงูจักเทียดอกก็มาเบิ่งคักๆเนี่ย
ไม่
เออ
ไม่หยังขันดำดำ
เออก็เบิ่ง
โอ้ย
หาขันใส่มือเอ้ย
ปลา
ปลาแดกตัวนี้
โอ้
เออกับปลาแดกตัวปลาแดกเขาดังเขาจะตายบ่ฮู้จักตินั่นน่ะ
แม่น
โอ้หูจักอยู่
ปลาแดกหยัง
พระบิดา
โอ้ย
อีห่าน
ดีฮะ
อย่างอื่นก็มีตัว
อะหยัง
ข้าวเกรียบ
เอออันนี้เป็นตาฟังอยู่
เออ
ยี่ห้อหยังล่ะ
พระบิดา
เอานี้นะนะ
เอามัน
ยี่ห้อไม่ก็มี
หาเบิ้ง
ผมบ่หยอกซื้อๆอย่างอื่นก็มี
บ่เอาแนวกินแล้ว
พ่อกันตอนนอน
เออเบิ้งเนี่ย
ไม่หยัง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยหลายหลายอันหลายอย่าง
เตี้ย
เออ
เอายุใส่ล่ะ
หาเบิ่งอีห่า
มาอยู่เลิกแม่มึงแท้
เอายุใส่ล่ะเมเออ
นี่
ไอ้หยัง
ยัง
กระเทย
กระเทียม
ไม่ห่าน
สับปะ
ช่วงนี้หนาบ่ค่อยใส
เออ
อยากได้แนวล่างหนาฉันนี่พักผ่อนหน่อย
เออจะเป็นยัง เป็นพื้นเป็นยังน้องมันกระดาษยัง
พักผ่อนหน่อยแบบประแดกพระบิดาปะ
บ่ เอาแนวอื่น
อันนี้ไม่บ่
เออ
หนาบ่ใส
จ้า
เดี๋ยวจัดให้
เอาแนวล่าง
นี่ นี่
ไม่หยัง
เอา
โฟม
ไอ้คนละโพม
อันนี้แนวใส่แนวกิน
เอามันมันโฟมหนาหนาจิ
บ่
โอ้ย
โอ้ยตายแม่ค้างไม่ก็
บ่
โอ้
กระโหลก
คือดอก
ย
เป็นหยัง
เป็นหยัง
อยากเห็นหงส์
อยากเห็นหุ่งจังไดเจ้าของตาบอดไหม
โอ้ยห้านอเลย
อยากให้นุ่งตาบอดฮัจะแตกหยังสั่น
โอ้ยไผสิอยากบอดเดี๋ยวนี้
โอ้
ได้สองเด้งพุ่นเด้อเห็นว่าบอดก็ได้
หยุด ใจเย็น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 ใจใจตีจะขากันจะตีจะขากันพี่น้อง
อยู่ใส่
นั่นอยู่ในจอนั่น
โอ้ย
โอ้ยหนังก็นะ
ปืนออกมึงเอ้ย
เขาขายหนัง
มันจะมาคนหลายจี
เขาฉายหนังตัวนั้นน่ะ
เอาตี
มันฉายเรื่องไหนล่ะเป็นตะมวนแต่ โอ้อยากเห็นหงเด้
หลวงพี่เท่ง
อยากเห็นหงเบิงเด้
โอ
ฮอด้ตลาดไปล่ะ
ฮอดแล้วแม่ได้มองแล้ว
เทศเครื่องเสียงให้แม่นะ
ใส่เครื่องเสียง
นี่ดิ
ป้าเอาเคียงเสียงส่วนตัวมานำตี
โอ้ยบ่ใส่ดอกนะของขวัญใจแฟนๆนั่น
เป็น
เอา
เป็นหยัง
ยัง
เป็นหยัง
ย่านร้องเพลงบ่ถือคือหัวหน้า
วาย
ไม่หยังเนาะ
เครื่องเสียงอันนี้ดีกว่า
ไอแฮมพะนะ
เป็นยังไงก่อน
ตาไปตาตาไป
ให้ผู้ใดค่ะ
ผู้ใดก็ได้ไปเอา
โอ้ย
โอ้สิฮอดปะเนาะ
คันใบพัดกูที่ไปอยู่ โอ้ยโอ้ยหอดปะเนาะ
อย่าเฝ้าไป
แม่ได้วะละ
ปาด
โอ้ย
เออ ป้าป้าพ่อกระถินแล้วบัดนี้
สุดเทียบ
ไปหยังก่อน
สุดเทียบพ่อบ้านละคนเด้อเนี่ย
ปีนี้เด้อมือนี้เด้
เอาหมูมานำพร้อม
โอ้
จ้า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  เอาถอ
เดี๋ยวให้ถามเจ้าแน่ อันเท้าให้คอยถามเจ้าแน่เจ้าจะตัวคอยเด้อ มันผู้ใดเข้าฝันให้เจ้าไปย้อมผมกว่าว่า คือว่ามันคือเจ้าของหรือจะย้อมผมนั่นนะ ย้อมแล้วได้ซองเบิ่งเจ้าของจะเทียบว่าในแวนนั่นนะ มันก็คือไปย้อมขึ้นซะเด้อ
เทศเสียงไหมไง
บ่แมนผมแล้วงอก
กูเล็ด ยอมผมแต่เล็ดตนให้
<laughs> เอาเทสเสียง
เออเพราะตลาดได้ซืนส่วน
เปิดเปิด
เปิดลำโพงนั่นน่ะนะ
โหล
ว่าเพิ่งเอ้ยเปิดเปิด
โล โลโล
เออ
หนึ่งสองสามโลสามสี่โล โลสามสี่โล
โอ้ย
โหลสามสี่
ไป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  ผมจะแก่กันไป
โอ้ย
ไปใส่
เศร้าเนี่ย
เอาซอสมาเอาซีอิ๊วมา หัวใจนะไม่ใช่เซเป็นไปไปไป
<laughs> เศร้าเนี่ยอีสาวนั่งไง
ฮะได้ปะ
เอาลำโพงตัวไม้ตัวนี้มันฟังบรูเลียง
บ่บ่บ่ บ่ใช่หรอกอันนี้
เออ
กูว่ามันหมอลำขอเข่าโลด
เอาของขวัญใจแฟน
ขอขอ ขอ อาจารย์นักดนตรีเป่าแคนให้นางจะลำจะลำ
เป่าแค่ไหนได้อาจารย์
แทนผัวบักบอยบักซัดจัดไปเพื่อน
เสียงชี้เสียง
ไหวมันตีกวางตัว
อ๋อตี
อ๋อ โอละนอ
โอ้ย
โอ้ย
เอาขี้ไม้เนี่ย
โอละนอ
เอาขี้ไม้เอาขี้ไม้
โอละนอ
ผู้ใดแข่งรถ
ว่ามันเสียงรถไฟเหาะอีปอบมึงเอ้ย
โอละนอโกโกสันโธเออถึงแล้วถึงแล้ว
ไหวคู่ไหวคู่
โกโกสันโธโกนาคามาโนกัสสโปโคตโม เตวังกังซ้อนซ้อนวนบนคันแท้พ่อแม่ ส่งมังกะส่งมังกะสะส่องส่องส่องหูส่องเห็น
เอาไปหยังดอก
ปนเจนเบนปนเป็นเจนแมว
มาเด้อ
นกเจนแม่นขึ้นผู้ไวไว
ปลาแดกแม่นเด้อปลาแดกแม่น
เสื้อผ้าด้วยค่ะ
เสียผ่ามือสองจ้า
ผู้ไวไว
เสื้อผ้าค่ะ
เสียผ่ามือสอง
เสื้อผ้ากะมี
เสื้อผ้ามือสองค่ะ
สุภากะมีกะกะส่งมือสองละกะยี่สิบบาท
โอ้ย ของเขา
ของไผ
เสื้อผ้าทุกแม่
ของแม่ค่ะ
เป็นอย่างจะมาล่ำย่ำเข้าขายของก็ว่า
อุ้ยจะได้ จังไหนจังมันเว้าใกล้กูกะโล
เมื่อนี่ตลาดมันเงียบเหงาเอาแบบจวดๆให้ไอ้พี่น้องมาเที่ยว
คัน
เออ
ตลาดมาซื้อของเนี่ยมันมวนเนี่ย
คันเว้าเลี้ยงจวดนี่ลูกสาวข่อยล่ำขึ้นจังซี่
โอ
เออ้
ยจังนิ้วโป้เนี่ย
ไว้
อย่าว่า
เสียงจังซี่
เสียงจังนิ้วโป้
บ่เสียงดี
โอ้ย
เออกับว่าจังสันได้ไหม
แหม เมื่อวานนี่ล่ำอยู่บอกขอสอรถเต้นดงดง
โอ้ยรถเจ๋งแล้วเพิ่นมวนน้ำตี
มันตกหลุม
หามึงเอ้ย
ลาละ
จ้าเหรอ
ล่ำซิ่งแล้วก็เอาเอากระโปรงมาแม่จะเป็นหางเคียงให้
กระโปรงบ่มี
กระโปรง กระโปรงอยู่ใส่
เสื้อผ้าแม่ค่ะ
มาม่าของทุกกูแม่
เสื้อผ้าแม่ค่ะแม่
ยืมก่อน
โอ๊ยจะเป็นสดิ้งบักคักให้เนาะ
เอาใส่ให้แม่สูใส่ให้แม่สู
เอา
เอามาใส่ล่ะ
เอาทั้งพุ่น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 
ทางไหน
ใส่ใส่
ซ้ายทางไหน
ใส่ทั้งขวา นั่น
โอ้ย
ตายฮะ
โอ้ยอีบอมใจดูบอม
งามไป
บ้านได้ใส่
งามไป
บ่ท่านได้ใส่
เอาวันใส่ตี
มานี่กูจับทางนี้มึงจับทางนั้น
ใส่
ผู้ว่าพิการกับบ่ซอยเนาะ
จับสูบให้แน่บัดแน่หนึ่งคือสูบดีแท้
มา เอาหนึ่งสอง
ใส่ ใส่เอา
ว้าย
ใส่เจียวล่อลื่นบ่
ยกขาคืน เออ
เออเออเข่าแล้วบาทนี่
ใช่ใช่ใช่ยกอีก มา
อ่ะสุขจะได้บังฟ้ามิตรแดดกับฝน
เต้นงามตลาด
สุขจะได้บางคนกินเหล้าแล้วก็ห้า
ไว้ฟอนฟอน
อีโจค่ะ
จะอ่อนแท้ ตาบอดบอดจะไหนฟอนงาม
เชื่อวันนี้ฮะ
เอ๊บเอ๊บ เอาเจ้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 า
ไป
อ้าวฮานี่จากเก้ากำปังก่อนผาแดงใจแพ้หักไอคำน้ำจอได้มาพ่อหอเหมือนโดนสั่งน้องหานบ่ล่มมาจมเปิดหน้าที่อันอันนี้ทั้งทีธรรมาที่ฐานครเสกสมทั้งเนื้อทั้งที่เท้าแปลงไก่กะลอกบ้านเมืองเจ้าลมเขาเปิดเดินหายน้องและอายทั้งไอผาแดงมีคำน้ำแห้งโศกสันวันดี
มวนบ่
เคยมีอดีตการ มีสำคัญ
เต้นคือหมอลำซิ่งไงเบิ่งแน่
บอกกับน้องนางอาย
หมอลำซิ่ง
ไป
พักที่ไม่สมน้ำใจ
อ้าวฮันนี่ฮันนี่ฟังเสียงเงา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 แต่ว่าเงาเงาแต่ว่าเงาเงาแต่ว่าเงาเงาด้วยอีโจด้วยอีโจข้างข้างเงาเงาจวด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 
เอาลองก็เป็นสิ
จวดให้พี่น้อง
เดี๋ยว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 โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
นี่หยัง
เอาบักจอย ไอ้สัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่หยังไม่ไง
ของกูไปใส่
เอ้าเจ้าหน้าที่มาบุกตลาดฮอตตี
เอาเสื้อผ้ากูได้สู
เอา
อย่า
เอาไอ้ยา
เดี๋ยวจะเล็กพันเดียว
เอา
หมดแล้วบัดนี้
เฮ้อเฮ้อ
บัดได้แท้ซุ้มนี่มันเป็นซุ้มโจรตัวนี่
เอาเพียงสิ
โอ้สปอร์ตแม่โจรมันมาในคราบมิจฉาชีพตัว
เฮ้ยเอา
หยังล่ะบัดเนี่ย
เอ้า ไม่หยังเน็ตคูรูจุนี่ โอ้ย ดิวโดบ่ไม่หยังคือ
ประแดกตัวนั้น
บัดอันนี้คือบ่เอาของหลายๆคือบ่เอาบัดก็จงไว้ประแดกแม่นนี่
มันบ่แซ่บ
ฮะ
มันบ่แซ่บ
จังได้จังว่าบ่แซ่บ
เขากินมันไปโลแล้วนี่
ระวังแม่นกับพระบิดาอันไหนแซ่บกว่ากัน
ฮะ
ระวังแม่นกับพระบิดา
ของพระธิของพระธิดาบ่แซ่บแต่ของแม่ก็ได้กระสันคุณแม่
บ่แซ่บจังได
ไป
ของแม่นใส่นอนหลายโตก็พระบิดาพุ่นเนาะ
เสื้อผ้ากู
เอ้า
เอา
ว้ายอยากขี้ไล่มันก็ยัง
เออ
ไปเอาไป
ไป
ผู้หนึ่งเป็นผู้อยู่ผู้หนึ่งเป็นผู้ชี้เออ
ชีบอกมึงที
มึงโยกกว่าเตี้ย
เออ เอามันคือเสียได้สำบายเขามูเถอะบัดเนี่ย เอาไปเอาไปยังขี้ไล่เขาก็ต้องถอนทุนคืน
ถ้าได้รถจะสร้าง
เออ ไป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 
ยายโจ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 
ผู้ใดเอิ้น
อีห่า กูยุบพี่ โอ้ แม่มึงหัวกะลุดไฟกะติโต๊ะไปให้มันเสียเงินเติมอีกบัดเนี่ย
ไม่หยังอะไรนั่นนะ
อะ
ไม่หยังเป็นหยังทางนั้น
เขายุ่งรถมดมืดตาติบักภาคเล่มใส่
เอาข่อยว่าไปเล่าเห็ดอีหยังเนาะข่อยก็เลยเอื้อนว่าหันนี่
ไว้ใจลูกไปขับขี่มีแล้ว
ขึ้นไหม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 
ดีๆป่ะเนี่ย มึงปันใจบ่โจ หลายเทียละเด้อ
เออสุยเหตุกันสุยกันเพื่อนกัน
ดีๆเด้อหนึ่ง
นี่ละเขาจังว่าเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเนี่ย
จะเห็นตกอยู่เด้อ
ไปแบบน้องอิงฟ้า
โจโจ โอ้ย
หอดง่ายปะเนาะ ไปเมียนเอารถเสียงบมือสดๆนะครับเป็นน้องเป็นกำลังใจให้ศิลปินทีมงานตลกของหมอลำก็จะเป็นแป้